สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิก และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เรื่องที่ต้องระวังครับ คุณต้องระวังเรื่องใดบ้างราศีพิจิกนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ดูความหมายกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมด10ใบในการอ่านนะครับ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ ใบที่1ครับ ใบที่1บอกว่า ตัวคุณในมิติของการใช้ชีวิต คุณต้องระวังเรื่องใด The Fool เป็นเรื่องของความประมาทเผลอเลอ เพราะฉะนั้น ตัวคุณในมิติของการใช้ชีวิตคุณต้องระวังเรื่องของการประมาทนะ เขาเรียกว่าอะไรเวลาเดินไปไหน อย่าใจลอย ระวัง เตะอันนู้นชนอันนี้ซุ่มซ่ามเดินตกท่อตกบันไดอันนี้ต้องระวังนะครับในเรื่องของการเดินเหินแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง The Fool เป็นเรื่องของความรู้สึกดี ทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกดีแต่มันจะมีอันตรายแฝงเข้ามานะอันนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้น The Fool เนี่ยมีเรื่องสองเรื่องที่ต้องระวังเรื่องของการเดินเดินด้วยความมีสติเดินด้วยความไม่ประมาท อันที่สองเวลาทำกิจการใดแล้วอย่าเอาแต่ความสบายใจนึกถึงผลลัพธ์ที่ตามมาด้วยนะ ใบที่สองครับ คุณต้องระวังเรื่องใดเป็นพิเศษ แน่นอนสี่เหรียญในเรื่องของการเงิน ผลประโยชน์การเงิน สิ่งที่จับต้องได้เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ อะไรก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผลประโยชน์ที่จับต้องได้อันนี้ต้องระวังให้ดีๆเก็บไว้ให้แน่นๆรักษาไว้ให้ดีนะครับถ้าเป็นเงินก็อย่าขอเรียกว่าอะไรถ้าเป็นเรื่องเงินน่ะก็ควรจะต้อง เก็บหอมรอมริบใช่ไหมอดออมไพ่สี่ใบ ระวังสิ่งหนึ่งคือเรื่องบางทีเรา ดูแลตัวเองมากเกินไป จะบอกว่าเห็นแก่ตัวได้ไหมบางครั้งมันก็รู้สึกสภาวะที่เห็นแก่ตัวมากจนเกินไป แต่อันนี้ไม่แปลกนะเพราะทุกคนเราก็ต้องรักตัวเองเข้าข้างตัวเองเป็นของธรรมดาแต่คำว่าเห็นแก่ตัวมากเกินไปบางครั้งผมจะอธิบายว่า เราควรจะต้องลงทุนกับตัวเองบ้าง เช่นไปซื้อเสื้อผ้า ตัดผมตัดผมตัดเผ้าทำให้มันดูดีลงทุนกับร่างกายของเรากับลงทุนในเรื่องของความรู้ของเรา สี่เหรียญเนี่ยบางทีแบบว่ามัน ไม่ได้ทำอะไรกับตัวเองเลยนะแบบว่าเก็บเงินไว้นิ่งหรือว่า กอดตัวเองไว้นิ่งแหละแต่ไม่ได้ลงทุนเพื่อกับตัวเองไง เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังเรื่องใดมากที่สุดก็คือนี่แหละเรื่องของการ ต้องกลับมาดูแลตัวเองให้มากๆหน่อย โอเคนะครับ ใบที่สาม ใบที่สามนะ ผู้ใหญ่หัวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเราต้องระวังเรื่องใด 9เหรียญ9เหรียญคืออะไรระวังเรื่องอะไร หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเรียกใช้เราบ่อย เพราะว่าบางทีเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนโปรด เราเป็นคนมีความสามารถเรียกใช้ง่าย ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเขาก็จะ เรียกเราบ่อย ถามว่าอันเนี้ยดีไหมมันก็ดีแต่มันเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยที่ว่าต้องวิ่งเข้าหาวิ่งออกวิ่งทำนู่นทำนี่ไม่ได้พัก เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะ ทำยังไงล่ะ ทำยังไงไม่ให้เกิดเรื่องราวนี้เกิดขึ้น9เหรียญ เราก็ต้องรู้จักการวางตัว มีปฏิเสธได้บ้างมีปฏิเสธได้บ้าง แต่อันนี้เราต้องระมัดระวังบางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะ เอะอะไรก็เรียกเราเอะอะไรก็ใช้เรา เพราะ9เหรียญคือตัวเราเก่งเรามีผลประโยชน์ นะ keyword อยู่ประมาณนี้ว่าตัวเรา มีผลประโยชน์กับคนอื่นๆพอตัวเราเก่งเรามีความสามารถเป็นที่ต้องการในตำแหน่งเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้า เขาก็จะเรียกใช้เราเยอะขึ้น นะ โอเคไหมเพราะมันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาด้วยไงว่า เราทำมาให้เขาเขาก็โอเคเงี้ยเขาก็จะเรียกใช้เราบ่อยขึ้น โอเคนะทีนี้ในอีกเรื่องหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าต้องระวังเรื่องใด จริงๆเก้าเหรียญมันไม่ได้เป็นความหมายเชิงลบหรอกแต่บางทีมันมีความหมายคุณภาพแบบว่า เจ้านายรักผู้ใหญ่รักพอรักมากมันก็จะเกิดการเอียนเอ็นทำให้คนอื่นเขาอิจฉาเรา เก้าเหรียญเนี่ยคนอื่นก็อิจฉาเราไงโอ้โหคนนี้เป็นที่รักของเจ้านายนะคนนี้เป็นคนโปรดของเจ้านายนะคนนี้เป็นคนโปรดของคนในบ้านนะไปทำอะไรก็ไม่ได้นะเนี่ยเกิดความอิจฉาตาร้อนขึ้นมาเห็นไหม นี่คือผลพวง โอเคนะเราต้องเข้าใจในบริบทนี้ ทีนี้เรามาดูต่อเจ้านายรักมากคนก็อิจฉา พอเรามาดูลูกน้อง ลูกน้องบริวารเป็นยังไงล่ะ หนึ่งถ้วยระวังเรื่องอะไรล่ะอย่าไปใจดีกับลูกน้องมาก <laughs> หนึ่งถ้วย แบบว่าถ้าเราบางทีเราใจดีกับลูกน้องบางทีลูกน้องก็ไม่ได้ทำอะไรนะหัวหน้าใจดีนะมันก็ขาดความเคารพใช่ปะล่ะ แถมคุณยังเป็นคนโปรดของหัวหน้านะลูกน้องก็อิจฉาอีก โอ้เจ้านายไม่แบ่งปันความหวังดีปรารถนาดีมาให้เลยใช่ไหมแล้วยิ่งเราเป็น คนดีเข้าไปด้วยเนี่ยระวังลูกน้องบริวารดีเขาไม่ให้ความเคารพเรา มันไม่มีเส้นกั้นระหว่างอะไรนะเจ้านายกับลูกน้องใช่ไหมลูกน้องก็จะ หนึ่งถ้วยมันลักษณะของแบบปีนเกลียวก็ได้ปีนเกลียว คือมันไม่ได้ มีความเคารพต่อกันแล้วอะ มันใจดีมากจนกลายเหมือนเป็นเพื่อนเป็นรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยมันขาด เส้นบางๆในความยำเกรงอะไรพวกนี้นะด้วยความใจดีเกินไป นะอันนี้ต้องระวังนะครับเพื่อนฝูงล่ะ เพื่อนฝูงตอนนี้นะครับมีเพื่อนเยอะเปลี่ยนแปลงเยอะเพื่อนระวังเรื่องอะไรเรื่อง การเปลี่ยนเพื่อนมันมีลักษณะของคนที่เป็นเพื่อนน่ะ แต่ละคนก็เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปตามบทบาทหน้าที่เปลี่ยนไปมั่งย้ายไปมั่งเข้าเข้าออกออก คำว่าเข้าเข้าออกคือเดี๋ยวก็มาหาเดี๋ยวก็ไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเพื่อนน่ะตอนนี้ต้องระวังเรื่องอะไรระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลง เพราะว่า Wheel of Fortune น่ะมันแต่ละคนก็เปลี่ยนไปตามเวลานิสัยใจคออะไรอย่างงี้นะบางทีเราจะไว้เนื้อเชื่อใจใครบางทีมันก็ไม่เหมือนเดิมไง เพราะแต่ละคนเขาก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเขาก็เปลี่ยนไปแล้วจิตใจเขาก็เปลี่ยนไปความคิดเขาก็เปลี่ยนไปแล้วด้วยเช่นกัน โอเคนะครับในเรื่องของเพื่อนบางทีก็ไว้ใจอะไรไม่ได้นะเพราะต่างคนต่างความคิดเมื่อก่อนเขาอาจจะ ดีกับเราแต่สมัยเนี้ยแต่ตอนนี้เขาอาจจะไม่ดีกับเราก็ได้เหตุผลมาจากอะไรบ้าง ก็มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเห็นเราผู้หลักผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเราเขาก็เลยอิจฉาเราไงเก้าเหรียญ ใช่ปะล่ะเป็นที่ต้องการของเป็นคนโปรดของเจ้านายหัวหน้าเป็นคนโปรดของคนในบ้านบางทีก็ทำให้คนอื่นเขาอิจฉาได้ นะ ทีนี้เรามาดูคนใกล้ชิดกัน คนใกล้ชิดเป็น Chariot คนใกล้ชิดบางทีเราก็ต้องดูแลเขานะบางทีมันห่างเหินไปอ่ะเราต้องระวังเรื่องอะไร Chariot มันเป็นเรื่องของจิตใจ บางทีมันมีความรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกว่า ต้องโอ๋เดี๋ยวโอ๋มั่งเดี๋ยวอะไรมั่งเงี้ยคนใกล้ชิดก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอ่ะ ไม่งั้นเขาก็จะเหมือนอารมณ์เขาจะสวิงไปสวิงมานะ Chariot นะ คนใกล้ชิดต้องระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์ บางทีเราไปทำงานมากเราไปเหนื่อยมากเราไปทุ่มเทอย่างอื่นซะคนใกล้ชิดก็ดูว่าเราห่างเหินอย่างเงี้ย คนใกล้ชิดนี่หมายถึงคนรักก็ได้หรือคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราคือเราไม่มีเวลาไปดูแลเขาไง บางทีเราก็มัวแต่ทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งงานมาให้เยอะมากไงให้เยอะขนาดไหนอะให้เยอะขนาดว่าสี่เหรียญไม่มีเวลาดูแลตัวเองอะ งานเยอะจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองไม่ได้ แต่งตัวผมเผ้าอะไรเงี้ยเรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรเงี้ยไม่ได้ดูแลตัวเองเลยอะ บางครั้งเนี่ยมันจึงส่งผลมันเป็นตัวฟูบางทีแบบว่า บางทีเราก็ไม่ได้ระมัดระวังอะไรนะ เพราะไม่ได้ขาดเราไม่ได้ดูแลตัวเองบางครั้งมันก็มีผลเสียต่อภาพลักษณ์ได้เหมือนกันเพราะว่า The Fool เนี่ยก็เหมือนว่าภาพลักษณ์นะเราไม่ได้ คือเราไปทำงานจนเราลืมเรื่องของตัวเราเอง ตัวลืมตัวเองไม่เท่าไหร่ยังลืมคนอื่นคนใกล้ชิดนี่แหละเพราะบางทีเราไปทุ่มกับงานมากจนเกินไป นะครับผมอุปสรรคปัญหาที่ต้องเผชิญ อุปสรรคปัญหาที่ต้องเผชิญคืออะไร นี่ไงเราไปมุ่งที่เป้าหมายมากจนเกินไปจนเราไม่ได้มีเวลาใส่ใจกับคนรอบข้าง เห็นไหม ไพ่มันค่อนข้างจะเชื่อมโยงกันนะลักษณะว่าเหมือนราศีพิจิกเองมุ่งมั่นที่จะทำงานมุ่งมั่นที่ จะประสบความสำเร็จแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะมันก็ต้องเป็นคนสู้ชีวิตนี่แหละพอเรามาสู้ชีวิตทำงานเยอะๆมั่ง พอเราหนักไปข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จะลอยขึ้นไง พอนึกออกไหมมันไม่มีความ balance ไม่มีความแบบว่า สมดุลในชีวิตนะเรามาดูใบที่8ไป ทำอย่างไรให้ตัวเองปลอดภัย เห็นไหมล่ะ ก็ต้องปรับตัวเองให้สมดุลนะ2เหรียญใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลเพราะเมื่อกี้อย่างที่บอกอะ เราหนักไปข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็ลอยขึ้นไปเงี้ยมันไม่ balance มันไม่สมดุลเพราะฉะนั้นไพ่2เหรียญขึ้นมาเนี่ยทำอย่างไรให้ปลอดภัยคือเราต้องรู้จักการ balance ระหว่างหน้าที่กับความรู้สึก เห็นไหมหน้าที่กับความรู้สึกมันต้องให้ balance กันไม่ได้เราไปมัวแต่ไปทำงานมากจนลืมคนอื่นๆลืมคนข้างๆลืมความรู้สึกของใครหลายๆคนอะไรเงี้ย นะครับผมแต่บางทีมันก็เหนื่อยนะเป็นคนมันก็ใช้ชีวิตเหนื่อยนะดูไหนจะดูแลตัวเองหน้าที่การงานก็ต้องมาดูแลรับผิดชอบความรู้สึกของคนรอบข้างด้วยเนี่ย มันก็เลยเหนื่อย แต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ผิดอะไรหรอกที่เราจะต้องไปโฟกัสถึงตัวเราเองนะแต่แม้กระทั่งตัวเราเองเราก็ยังลืมตัวเราเองเลยใช่ป่ะไพ่สี่เหรียญที่ขึ้นมาในตำแหน่งที่เรื่องระวังเรื่องใดเป็นพิเศษอ่ะใบที่2สี่เหรียญเห็นไหม มันลืมแม้กระทั่งลืมตัวเองอ่ะลืมดูแลตัวเองนะ อันนี้ต้องระวังแล้วต้องปรับ balance สมดุลใหม่ในชีวิตนะครับเรามองเห็นอะไรบ้างเราต้องปรับตัวเรื่องใด กลับมารักตัวเองครับ6ถ้วยแล้วเราต้องกลับมาให้อะไรกับตัวเราเองบ้างนะครับเห็นไหมครับไพ่มันค่อนข้างจะสอดคล้อง ในความหมายเนาะต้องมาดูแลตัวเองแล้วให้อะไรกับตัวเองบ้าง6ถ้วยคือการรักตัวเองนะแบ่งปันให้กับตัวเอง โอเคนะ ทีนี้เรามาดูว่าเรื่องที่ต้อง ระวังในอนาคต คุณต้องใส่ใจในความต้องการของคุณบ้างบางทีคุณทำงานให้กับคนอื่นหรือคุณพยายามดูแลรักษาใจคนอื่นแต่บางครั้งคุณจงลืมที่จะดูแลความต้องการจริงๆว่าคุณต้องการอะไรคุณทำงานต้องการเงินคุณต้องทำงานต้องการความสุขหรือต้องการชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้คุณต้องมาโฟกัสก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณต้องการอะไร เพราะแล้วคุณก็มาปรับให้มันสมดุลตามน้ำหนักหน้าที่การงาน นะครับผมเพราะฉะนั้น Emperor คือความต้องการเรื่องที่ต้องระวังในอนาคตคือคุณต้องมาใส่ใจความต้องการของตัวเองบ้าง นะครับผมทุกวันนี้เหมือนแบบว่า ทุกวันนี้คุณเทให้ไปกับการงานเทไปให้กับ เขาเรียกว่าอะไรการทำหน้าที่มากจนเกินไป จนลืมความต้องการของตัวเองลืมตัวเองลืมคนใกล้ชิด นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับราศีพิจิกลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ